สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารู้จัก ยี่สิบ fun fact เกี่ยวกับป้าพิมพ์นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก่อนที่จะถึงไหนต้องบอกว่าเป็นคนไม่ชอบแต่งหน้านะคะ ถ้าคุณอยากทราบแล้วว่า ยี่สิบ ข้อนั้นมีอะไรบ้างติดตามชมได้เลยค่ะ พิมเป็นคนชอบพูดค่ะ เป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ ไม่ชอบเขียนหนังสือ แต่เป็นคนชอบพูด <laughs> พูดได้ทั้งวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พูดหน้ากล้องคนเดียว โดยที่ไม่มีคนมานั่งฟังนะ รับรองว่าคนที่มาเปิดฟังทีหลังแบบหลับ ลิงหลับ เรื่องที่พิมชอบแล้วก็สนใจเนี่ยนะคะ จริงๆแล้ว beauty เนี่ยเป็นส่วนเล็กมากๆเลย แต่เป็นคนที่ชอบเรื่องอะไรที่แบบเอเลี่ยนอะไรแบบนี้เป็นคนที่ชอบแบบไดโนเสาร์ชอบอะไรที่แบบว่ามันดูแบบต้องมีการค้นหาต้องมี research ต้องมีแบบ theory ต่างๆ มารองรับ รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับจักรวาล Big Bang อะไรพวกนี้นะคะหูจัดมานั่งดูได้ทั้งวันทั้งคืน แต่เรื่อง beauty นี่อาจจะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในแต่ละหนึ่งวันนะคะ คือเรียกว่าแต่งหน้ารอบเดียวเสร็จจบอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แปลกมากทั้งเนี่ยพิมพ์ทำ channel ออกแนว beauty นะคะ แต่ว่าชีวิตประจำวันของพิมพ์นั้นน่ะให้ความสนใจไปกับเรื่องอื่นรอบตัวมากกว่าเรื่อง beauty ซะอีกค่ะ ตัวพิมเองนะคะ สมัยเด็กๆ สาวๆ ตอนวัยรุ่นเนี่ยเรียน ไอ ที ไม่น่าเชื่อ หน้าไม่ให้อะไรไม่ให้มีแต่คนคิดว่าเรียน บี บี เอ อะไรอย่างเงี้ยจบนิทงนิเทศอะไรมา แต่จริงๆแล้วจบ บี เอส ไอ ที นะคะทำงานเกี่ยวกับพวกคอมคอมอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนรักสัตว์ นะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประเภทสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่าสัตว์ป่าก็ตามนะคะ แต่ถ้าในกลุ่มของสัตว์เลี้ยงเนี่ยชอบทั้งหมาทั้งแมวแหละ แต่ถ้าเอาแบบโดดขึ้นมาเลยนะคะ จะเป็นคนที่ชอบหมามากกว่าค่ะ ถ้าเกิดคุณเจอพิมพ์ในวันสบายๆนะคะ ในชีวิตส่วนตัวของพิมพ์เนี่ย คุณแทบจะไม่เคยเห็นพิมพ์แต่งหน้าเลย พิมพ์เป็นคนที่แบบแต่งหน้าน้อยมาก คือพยายามลดปริมาณการแต่งหน้านะคะ คือไม่ได้แบบเหมือนลดขยะรักโลกอะไรอย่างนี้นะ อันนี้แค่แบบแต่งหน้าเพื่อที่จะแบบมีโอกาสแบบให้ผิวของเราได้มีโอกาสพักผ่อนบ้างค่ะ พิมเป็นคนตรงต่อเวลามาก เป็นแบบ เป็นไม่ตรงต่อเวลาต้องเรียกว่ามาก่อนเวลา เวลามีนัดหรือมีอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ จะต้องไปก่อน รู้สึกว่ามันเป็นการให้เกียรติตัวเองและคนที่เรานัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แบบพีคมาก ไม่เคยบอกใครมาก่อน พิมพ์เจาะสะดือนะคะ เคยเจาะละกัน เพราะว่าหลังจากที่พอเจาะเสร็จแล้วมันต้องมีช่วงเวลาที่แบบมันรักษาแบบรักษาตัวเองให้มันแบบแผลหายอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเวลาเราเจาะหูอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ระหว่างในช่วงเวลานั้นน่ะ คือมันดูแลยากมาก พิมก็เลย ปล่อยตันไปเลยนะคะ แต่ตอนเจาะต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์แบบเฉียดตายมาก คือมันแบบ <laughs> มันทรมานมาก คือเขาให้เรานั่งบนคล้ายๆ beach chair อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แบบเจาะฟึบเข้าไปคิดดูแล้วกันว่าตรงตรงช่วงนี้ของร่างกายเราอ่ะ มันเป็นศูนย์รวมของเส้นประสาททั้งหมดเลยค่ะ แล้วแบบเอาเข็มเจาะเข้าไปอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่ ผ่านไปแล้วนะคะ ผ่านไป พิมชอบดูหนังแขก หนังอินเดีย หนังอะไรที่แบบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ชอบดูสารคดีนะคะ แล้วก็ จะไม่ค่อยดูหนังไทยหรือแบบหนังเกาหลีซีรีส์อะไรที่แบบมันดูแบบ มันดูแบบชีวิตจริงอาจจะไม่ค่อยมีเคสประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือคนคนชอบดูอะไรที่แบบว่ามันมีพื้นฐานของความเป็นจริงมาเกี่ยวข้องอะอะไรที่แบบผู้ชายดูแบบ ประคบประหงมโอบอุ้มผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงก็บอบบางอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ พิมว่ามัน <laughs> มันอาจจะมีจริงในโลกค่ะแต่มันไม่ได้อยู่เป็นความเป็นจริงของโลกของพิมนะคะเพราะนั้นพิมก็เลยไม่ค่อยชอบดูอะไรประเภทนี้พิมชอบดูแบบอย่าง Criminal Minds อย่างเงี้ยพิมดูถึงแม้พิมจะไม่ได้เป็น serial killer ก็เถอะนะคะ ทุกวันนี้ทำงานบ้านเองนะคะทำงานบ้านที่รวมไปถึง ซักผ้าตากผ้าเก็บผ้ารีดผ้าล้างจานอะไรพวกนี้นะคะเป็นแบบพวกทำงานบ้านที่ที่บางอย่างเราแบบไม่อยากจะให้คนอื่นมาทำให้อะไรแบบนี้เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นของที่ควรจะต้องทำวันต่อวันหรือสองเราให้ความสำคัญกับมันอย่างเสื้อผ้าอย่างเงี้ยพิมก็ไม่อยากให้ใครมาซักให้ถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าเหมือนกับ บางตัวเนี่ยกว่าเราจะไปเลือกกว่าเราจะไปซื้อมาได้เนี่ยค่ะคือเราใช้เวลาในการค้นหาเขานานมากอะแต่ถ้าเกิดแบบเราให้ใครก็รู้มาซักให้เราอย่างเงี้ยเกิดเสียเกิดตะเข็บหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะรู้สึกเจ็บปวดมากเลยค่ะเราไม่ต้องการรับความเจ็บปวดระดับนั้นพิมเคยประสบอุบัติเหตุรถคว่ำนะคะคว่ำในที่นี้เนี่ยคือคว่ำด้วยตัวเองเป็นคน <laughs> จับพวงมาลัยขับเองคว่ำเองนะคะปรากฏว่าก็คือต้องทิ้งรถคันนั้นไปตอนนั้นเนี่ยพิมอายุสักประมาณสิบแปดนะแล้วทีนี้พอรถคว่ำปุ๊บก็โทรหาคุณพ่อแล้วคุณพ่อกับคุณแม่อยู่ที่สนามบินกำลังจะไปต่างประเทศบอกคุณพ่อไม่ไหวแล้วต่อไปนี้จะไม่ขับรถอีกต่อไป สิ่งที่คุณพ่อพิมบอกกลับมาทางโทรศัพท์ก็คือไม่ได้ลูกพิมก็งงมากคือแบบเรากำลังขวัญเสียขั้นสุดเลยเพิ่งรถคว่ำมาแบบห้านาทีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อบอกไม่ได้ลูกแล้วต่อไปใครจะขับให้เธอเธอก็ต้องขับเองนั่นแหละพิมก็เลยแบบเออก็จริงนะคือพ่อก็แบบสอนให้เราเข้มแข็งอะค่ะแล้วก็ให้แบบปรับตัวรับสถานการณ์แต่ซึ่งพอดีว่าตอนนั้นเราค่อนข้างเด็กไงยังไม่ยี่สิบเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่กำลังตกใจแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะผลก็คือทิ้งรถส่วนตัวพิมเองไม่ไม่เป็นแผลไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยมีแบบรอยถลอกนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เท่านั้นนะคะก็เลยมองว่าชีวิตทุกวันนี้หลังจากวันที่เกิดอุบัติเหตุนั้นเนี่ยชีวิตนี้มันเป็นของขวัญที่เราได้มาจริงๆแล้วมันอุบัติเหตุขนาดนั้นขนาดที่ต้องทิ้งรถเนี่ยจริงๆแล้วควรจะตายไปพร้อมกับรถแล้วไงแต่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ค่ะก็เลยคิดว่าใช้ทุกวินาทีให้มันมีความสุขที่สุดสำหรับเรื่องอาหารการกินนะคะซูชิก็ชอบอิตาเลียนก็ชอบคาโบนาร่านี่กินได้เป็นหม้อๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไฮไลท์ที่สุดแบบเดินไปแล้ว peak ที่สุดเนี่ยจะเป็นพริกน้ำปลาค่ะคือเพราะฉะนั้นพริกน้ำปลามันไปคู่กันกับอาหารชาติอื่นมันก็ไม่ค่อยได้ไงเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องกินกับข้าวแกงนะคะคืออาหารหลักเนี่ยจะเป็นพริกน้ำปลาแล้วพริกน้ำปลาจะไป matching คู่กับอาหารอะไรที่แบบอยู่ใน list ของข้าวแกงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเป็นคนที่ถ้าเกิดทานอาหารเนี่ยจะเน้นเผ็ดเป็นหลักนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเผ็ดจากพริกขี้หนูเท่าไหร่เท่ากันพิมเป็นคนที่ กลัวหนาวนะคะไม่ค่อยชอบอยู่ในที่หนาวเย็นเป็นคนที่ชอบอยู่ในที่ที่อบอุ่นเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าบางครั้งจะแต่งตัวแบบดูแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นทางการมากน้อยแค่ไหนบางทีคุณก็จะยังเห็นพิมพ์ใส่เสื้อคลุมเสื้อยีนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่แบบเป็นเสื้อยาวๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าพิมพ์หนาวไม่ได้แบบใส่เพื่อให้ดูแบบมีความเป็น The Matrix หรืออะไรอย่างงี้นะคะไม่ได้ไม่ไม่ได้มีอารมณ์นั้นคือประเทศไทยเรามันร้อนอะข้างนอกอะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ามาในห้องแอร์หรือเดินในห้างอะไรอย่างเงี้ยหรือออฟฟิศสำนักงานค่ะมันจะหนาวมากเพราะนั้นพิมเป็นคนที่ไม่ค่อยทนหนาวเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยก็จะมีเสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะติดมืออยู่เสมอนะคะอันนี้มันจะแปลกมากคือจะบอกว่าเป็นคนไม่ชอบใส่เสื้อสีขาว คือวันนี้ต้องไปทำงานอื่นไงก็เลยต้องใส่เสื้อสีขาวมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบโทนดำค่ะดำเทาน้ำเงินเข้มกรมท่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบเป็นคนไม่ใส่สีขาวอ่ะเพราะว่าจากประสบการณ์สมัยเด็กก็คือว่าเสื้อผ้าสีขาวเนี่ยซักให้สะอาดยากบวกกับว่าจะลุกจะนั่งก็ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าพอนั่งปุ๊บปึ๊บ ก้นเลอะหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะไรก็รู้ถูกไหมเพราะนั้นมันรู้สึกว่ามันต้องใช้ชีวิตยากขึ้นไปอีกบวกกับว่า พิมพ์ซักรีดเองซักรีดเองเสื้อผ้าสีขาวยากมากจริงพิมก็เลยคิดว่างั้นก็ตัดความกังวลใจเลยค่ะไม่ต้องใส่เลยสีขาวถ้าเกิดใส่สีขาวก็คือออกแนวแบบส่งซักซักแห้งอะไรอย่างนี้ไปเลยมันจะได้แบบจบไปนะคะคือทุกวันนี้อ่ะสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกมานานแล้ว <laughs> สูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกมาตั้งแต่แบบอยู่มหนึ่งนะคะก็คือตอนอายุประมาณสิบสาม สิบสี่ก็สูงเท่านี้แหละแต่ว่าเป็นคนที่แบบมือเท้าใหญ่มากคือมือพิมเนี้ยสามารถที่จะจับคือวอลเลย์บอลเนี่ยจับสบายเลยค่ะแต่ถ้าเป็นลูกบาสเนี่ยก็คือสามารถที่จะจับให้ติดแล้วก็ยกขึ้นมาได้นะคะคือเป็นคนที่แบบมือใหญ่มากถ้าเทียบกับผู้หญิงทั่วไปนะคะรวมไปถึงเท้าที่ใส่รองเท้าเบอร์สามสิบแปดนะคะคือเวลาเห็นแล้วรู้สึกว่าทำไมใส่รองเท้าคู่ใหญ่จังคือไม่ได้ยืมเพื่อนมาใส่ <laughs> ไม่ได้เอาอะไรแบบยัดไว้ข้างในนะนี่รองเท้าของพิมจริงๆนะคะคือแบบใส่คู่ใหญ่มากปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ขับรถเองตลอดนะคะแต่ว่ามีเหตุผลเป็นเพราะว่าพิมเมารถเมาเรือเมาเครื่องบินคือไม่สามารถที่จะโดยสารอยู่ในรถอะไรที่แบบว่าเราไม่ได้เป็นผู้บังคับเองอะค่ะแต่ว่ารถหนึ่งที่พิมพ์ไม่เมานะคะจะเป็นรถเมล์ รถเมล์มีคุณสมบัติพิเศษเพราะมีถึงยี่สิบหน้าต่างสองประตูคือมันเป็นเพราะว่ามันเปิดไงหน้าต่างมันเปิดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันเขาเรียกอะไรอะเวียนหัวอะไรมากมายนะนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์รถตู้รถอะไรพวกนี้นะคะคือเรียกว่านั่งเกาะยาดมตลอดเวลาหรือไม่ก็ถ้าเป็นรถของเราเองก็คือต้องขับเองตลอดนะคะบางทีคนเห็นว่าทำไมไปคุณสามีทำไมเราถึงเป็นคนขับรถอะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าพิมพ์เมารถนั่นเองค่ะแล้วก็อาเจียนมาแล้วในทุกสถานการณ์รถตัวเองก็อาเจียนนะคะขึ้นรถแท็กซี่คือถึงที่หมายแล้วก็นั่งอาเจียนนะคะขึ้นเครื่องบินก็อาเจียนนะคะเพราะนั้นทุกวันนี้เนี่ยคือต้องติดดามามีนตลอดเวลาเวลาที่ไปไหนเดินทางไกลๆนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์สำหรับผู้อื่นข้อนี้แย่มากเลย ตอนเด็กๆเป็นคนตะกละค่ะ เอาจริงๆแล้วนาทีนี้ก็ยังค่อนข้างอยู่เป็นคนชอบกินนะคะ ก็ ตอนเด็กๆเนี่ยพอคุณพ่อคุณแม่ออกจากบ้านใช่ป่ะ คือก็ออกไปธุระไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะเอาตะกร้าที่ใส่ยาที่เป็นขวด เหมือนสมัยเด็กๆใช่ไหมที่มันจะเป็นขวดๆแล้วบิดมาแล้วก็มีช้อนเนี่ยค่ะ ช้อนตวง เป็นยาน้ำของเด็กอ่ะ สีม่วงรสองุ่น สีเขียวรสแอปเปิล สีแดงรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วมันก็จะวางอยู่บนหลังตู้เย็นไง ถึงเวลาพอเขาออกไปกันปุ๊บ ไอ้นี่ปีนค่ะ หยิบกรอกเลยนะคะ ไม่ใส่ช้อน <laughs> คือเปิดฝา ปัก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  อร่อยจังเลยรสองุ่น ปัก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  อร่อยจังเลยรสสตรอเบอรี่ คือแบบแม่กลับมาบ้านแม่ตกใจมาก <laughs> ว่าลูกเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่ากินยาเข้าไปเยอะมากนะคะ อันนี้คือแบบขนมอย่างอื่นมันหมดไง เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปเอายาน้ำรสผลไม้มากินนะคะ สำหรับการท่องเที่ยวนะคะ พี่เป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเลมากกว่าเที่ยวภูเขานะคะ แต่ว่าเที่ยวทะเลไม่ได้หมายความว่าพิมแบบจะใส่บิกินี่แล้ววิ่งพุ่งตัวออกไปแบบโดนแดดอะไรอย่างนี้นะ คือชอบทะเลหมายถึงว่าแอบนั่งอยู่ไกลๆ ใส่แว่นกันแดด ใส่หมวก ใส่เสื้อแขนยาว แล้วก็นั่งซุกอยู่ตรงมุมนะคะ แล้วก็มองผ่านแว่นกันแดดหนาๆออกไปตรงทะเล ให้ได้รู้สึกว่าได้หายใจลมทะเลเข้าไปแล้ว แต่ว่าไม่ลงหรอกค่ะ ไม่เดินว่าคือต้องรอประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงถึงจะเห็นพิมพ์แบบเอาเท้าไปเขี่ยๆทรายอะไรเงี้ย คือเป็นคนที่ ชอบอยู่บ้านอ่ะ เป็นคนที่ชอบอยู่บ้านมากกว่าที่จะชอบไปไหนจริงๆแล้วสามารถที่จะนั่งดูสารคดีเกี่ยวกับหาดนั้นๆ หรือสถานที่ท่องเที่ยวหรือเกาะนั้นๆ แล้วมีความสุขได้ด้วยการอยู่บ้านแล้วดูคนอื่นเขาไปเที่ยวก็ happy แล้วไม่ได้ต้องแบบว่าออกไปไหน อาจจะเป็นเพราะพิมค่อนข้างชอบที่จะแบบ จัดบ้านนะคะ ให้เป็นที่ที่แบบดีที่สุดสำหรับตัวเอง เพราะนั้นเนี่ย มันสาเหตุว่ามีออกไปทำงานข้างนอกทำไมถึงรีบกลับบ้านสำหรับพิมมาบ้านเป็นที่ที่มีความสุขนะ เออเป็นคนที่อยากกลับบ้านเพราะบ้านเป็นที่ที่มีความสุขนะคะ ข้อสุดท้ายอันนี้เป็นที่รู้กันของหลายๆคนพิมไม่ดื่มกาแฟ พิมดื่มโอวัลติน โกโก้ เอ่อช็อกโกแลตปั่นอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่ากาแฟมันมีคาเฟอีนสูงเกินไปนิดนึงร่างกายพิมรับคาเฟอีนไม่ค่อยได้ค่ะ